สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแมป
Robloxian High School.
โอเคนะวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี้กัน เพราะว่ามีแบบ มันเป็นไอตำนานเลยนะ สมัยก่อนที่ผมเคยมาเล่นนะ ตอนที่ ยังไม่ทำ YouTube เลยอะ ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลย โอเคเลยเราจะมาเล่นกัน ตอนนี้ก็เช้าแล้วเราจะไปโรงเรียนเพื่อจะหาเงินนะหาเงินมากๆอาจจะขี่สเก็ตบอร์ดไปโรงเรียน เดี๋ยว ผมจะพาทัวร์บ้านด้วย ตอนที่ประมาณ 12 ประมาณเที่ยงแล้วกัน เที่ยงในเกมนี้นะ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ อันนี้เน็ตก็จะปิงๆนะ เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีช่วงนี้ ไวไฟไม่แรงเท่าไหร่ อ่ะ อ๋อบอกเลยว่ามันข้อบอกเลยว่ามันต้องโยนอ่ะ เพื่อจะทำเพื่อหาเงินนะ บอกเลยหาเงินไม่มาก ทีละ40 บาทอ่ะ ผมเอาไปแต่งห้องหมดแล้ว <laughs> เหลือแค่70คิดดู ใช้เปลืองแค่ไหนครับ เดี๋ยวทำตามนะ โอเคนะ มันจะมีให้เรารับ ถ้าสมมุติเราเลเวล2ใช่ไหมก็รับของไว้ เลเวล3รับของ เลเวล4รับของ เลเวล5รับของ เลเวล6ผมก็รับของแล้ว เลเวลเกมนี้เลเวลตันแค่25เลเวลนะ นี่ก็จะเป็นคาบนะทุกคนคาบ นี่ก็จะเป็นคาบ คณิตศาสตร์ เอ้ยวิทย์หรือคณิตนี่แหละ อันนี้คือคาบว่ายน้ำ นี่คือคาบเต้นนะ เต้นรำมั้ง นี่ก็คาบทำอาหาร นี่คาบ อันนี้ไม่ใช่คาบแล้วก็เรียกว่าพักเที่ยง อันนี้ก็ คาบออกกำลังกาย อันนี้ก็คาบกีฬาพวกบอลอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะ ผมยังรับไม่ได้เหมือนกัน โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นของ ทักษะมั้ง ทักษะป่าวะ น่าจะใช่มั้ง อันนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ จะมี EP 2 EP 3 นะ นี่คือ EP 1 นะ คือตอนแรกผมอัดไปแล้วแล้วคลิป คืออัดไปประมาณ 50 นาทีแล้ว คือแบบไฟล์มันเสียไง แล้วผมก็เล่นไปแล้วด้วย ผมก็เลยต้องมาอัด EP 1 ใหม่ แล้วก็ไม่ได้เล่นให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย วันนี้เพื่อนผมไม่มา เพราะว่าเพื่อนผมไปทำธุระนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีคาบอันนี้มาแล้ว นี่ก็เป็นคาบศิลปะนะ แล้วทำไมมีตูคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟนี่ โอ้เยี่ยมเลย ผมก็จะว่ามั่วๆนะผมจะไม่ระบายสีสวยๆเพราะว่า ผมอยากได้ตังค์ใช่ไหมหิวตังค์ โอเคนะถ้าเราอยู่บ้านใช่ไหมแล้วเรามองผ่านโรงเรียนไม่ทันใช่ไหม เราก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่าให้เรา teleport เพื่อจะไปโรงเรียนไปเรียนคาบอะไรเนี่ย สมมติว่า คาบว่ายน้ำใช่ไหมมันก็จะขึ้นว่าคาบว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นว่า teleport นะ อันนี้ของผมเป็นภาษาไทยนะ โอเคเดี๋ยวก็จะมาเดินทัวร์บ้านก่อนนะ นี่คือห้องครัวผมยังไม่ตกแต่งนี่ก็จะเป็นตู้ปลานะ ก็จะเป็นชั้นวางของที่ยังไม่มีของมาวางไว้ มีแต่หมู นี่ก็คือนอกบ้านคือก็เป็นนั่งเล่นธรรมดานี่แหละ ยังไม่แต่งไม่เสร็จอันนี้คือห้องนอนของผมนะ ผมตั้งใจแต่งห้องนอนกับห้องอื่นเลยอะเอาจริง นี่คือห้องนอนของผมก็จะมีคอมแล้วก็กล้องไว้ตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็น โคมไฟเปิดปิดเปิดเปิดปิดได้นะไม่รู้เลย นี่ก็จะเป็นทีวีเอาไว้นั่งดูตอนที่ไม่อยากเล่นคอมแล้ว นี่เป็นห้องนอนของผมนี่ก็จะเป็นไฟที่เปิดได้ปิดได้เหมือนกัน นี่ก็นอน บอกเลยว่าห้องนี้ผมหมดไปประมาณพันกว่าประมาณ1,550โอเค1,550หมดไปห้องนอนเนี่ย ยังเอาจริงยังไม่เสร็จนะผมต้องเอาของมาวางไว้อีกอะ โอเคเดี๋ยว เอาจริงนะมันแปลกมากที่ว่ามีห้องผมอยู่คนเดียวในห้อง แปลกมากเลยอะ โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ช่วงนี้เน็ตเป็นไรวะ ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีก็เหี้ยอะไรจริง โอเคนะ ทุกคนอาจจะงงว่าผมจะเก็บเพชรไว้เพื่ออะไรทำไมไม่ซื้อของในเนี่ย ใน เดี๋ยวในพวกเนี้ย ในพวกที่ต้องใช้เพชรซื้อนั่น อันนี้มันไม่โหลดอันนี้ภาพไม่โหลดเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะเน็ตมันปิงอยู่ ผมก็จะเก็บตังค์ไว้ซื้อ R34 คันนี้เดี๋ยว เนี่ยภาพไม่โหลดเนี่ย ไง เจ๋ง เอาง่ายๆผมจะเก็บตังค์ไว้ซื้อ R34 นะ หรือไม่โหลด R34 ภาพไม่โหลดอะมันบั๊ก ผมบอกเลยว่า R34 ประมาณ400กว่าเพชรอะ เดี๋ยวจะขี่สเก็ตบอร์ดไปเที่ยวกันเพราะว่าจนมันก็ไม่มีคาบเรียนแล้ว วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดก็ได้นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาเล่นในเซิร์ฟนี้นะ ผมเคยบอกเลยว่าแบบนี้เป็นแบบที่สมจริงมาก ถ้าเป็นวันหยุดอะคนอื่นเขาจะไม่ค่อยมาเล่นกันเว้ย แต่ถ้าเป็นวันที่โรงเรียนเปิดหรืออะไรวันจันทร์เสาร์ถ้าคนไม่ไปโรงเรียนก็ <laughs> เขาอาจจะมาเล่นแบบนี้กัน อันนี้คือวันหยุดไงก็มีผมอยู่คนเดียวที่มานี่แหละ กูบอกเลยว่าหาเงินยากมากถ้าเป็นวันหยุดอะ ดูดิ นี่ก็ไม่มีคาบเลยนะใน teleport เนี่ยมันไม่บอก นี่วิทยาศาสตร์คาบที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว งั้นเราเอาอะไรไม่รู้แล้วก็เพชรมาผสมกัน ใส่หม้อแล้วก็ กวนเหรอ อะไรวะ แป๊บกูยังเรียกครับนี่ไม่เสร็จเลย เอาช่างมัน ลู่วิ่งเหรอ เดินเหรอ ห้ามตกด้วยใช่ไหม อ๋อเสร็จแล้วแค่นี้โคตรง่ายอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาชูด3แต้มกันในกีฬาบาสระหว่างรอคาบอื่นนะ ยิง เอา ปุ๊บ ลง เดี๋ยวเราก็จะชุด กลางสนามเลย จะดูกันว่ามันจะเข้าไม่เข้า ยิง ปุ๊บ ลง เอ้า ทุกคนคิดดูนะว่าบ้านผมอยู่ใกล้โรงเรียนแค่ไหนเลยอะผมสามารถออกเดินไปข้างในบ้านแล้วก็วิ่งมาในโรงเรียนได้แป๊บเดียวเลย เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนว่าชุดที่ผมกำลังใส่เนี่ยชุด เนี่ยชุดกับกางเกงเนี่ยผมซื้อมาเองนะ ส่วนหน้าตาปากกับทรงผมนี่ผมไม่ได้ซื้อมาผมกำลังรอเดี๋ยวผมให้ดู นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวระวังรอแป๊บนึง บ้านผมมันบั๊กเนี่ยเห็นไหม นี่แหละข้อเสียของแมปนี้มันก็จะเป็นบั๊กแบบนี้แหละ นี่แหละบั๊กแบบนี้แหละทุกคน ถ้าผมหลุดตอนไหนแสดงว่าผมก็ตัดคลิปจบตอนนั้นแหละเพราะว่า มันเป็นวันหยุดเนี่ยเขาไม่เล่นแต่ผมแอบเข้ามาเล่นที่ กูน่าจะหลุดเลยเฮียกูว่า ลิขสิทธิ์ขอโทษครับ โดนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกแม่ง เขาไม่ให้มาตังเขาไม่ให้มาหาตังตอนอยู่วันหยุดเงี้ยแล้วดูผมดิเสือกมาตอนวันหยุดอ่ะ มันจะมีใครเป็นแบบเราบ้าง เสร็จแล้วนะอาหาร อะไรอ่ะ บล็อกกินขี้เกียจ แล้วพอกลับบ้านกัน นี่นะทีวีก็จะเป็นทีวีรุ่น Unlimited นะ Unlimited ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากเป็นห้องน้ำธรรมดาที่ผมไม่ค่อยใช้ไม่ได้เนี่ยใช้ไม่ได้ โอเควันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านก่อนนะสร้างห้องนอนก่อน โหแม่งอัปเดตใหม่เพิ่งรู้เนี่ยเสื้อผม ทีวี 8K นี่ไงทุกคนเป็นทีวี 8K นี่ทีวี 16K นะ 6K นี่เดี๋ยวไว้ดู 16K มันเยอะมันกว้างขนาดนี้ทุกคนดูแม่งเท่าหลังคาบ้านผมเลยก็ได้เนี่ย โคตร โหดจัดประหลัดบ่ นี่อะไรอ่ะ เนี่ยพวกนี้ไม่มีอะไรทำก็จะหาของพวกบ้าๆมาติดไป นี่15เพชรเนี่ยจะใช้ดีป่ะ เอามาวางไว้ในนี้วางได้ป่ะ วางไม่ได้ไม่ซื้อเลย โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อโน้ตบุ๊กแล้วกัน ย้ายโคมไฟไว้ตรงนี้ก่อน ตัวคอมผมมันต้องเยอะอะครับไม่เยอะไม่ได้อะครับ นี่เล่นได้2อันเลยอ่ะแล้วก็ถ้าสมมติจะซื้อคอมแล้วใช่ไหมซื้อโน้ตบุ๊กกับคอมแล้วเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นหน้าจอแดงไม่ต้องตกใจนะเรากดคำว่าสร้างแล้วก็กดที่ คอมหนึ่งอันคอมหนึ่งทีอ่ะหนึ่งรอบ อะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วก็กดที่รูปปรับแต่งอะไรเนี่ย เลือกได้เลยว่าจะอันไหน ผมจะเอาเป็นอันนี้ดีไหม ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนี่เป็นภาพจอคอม วินโนแล้วเล่นถ้าเล่นได้ผมซื้อมานานแล้ว ไอ้ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นได้ไหมแต่ก็ไม่อยากเสียตังค์ก็จะมาลองพวกอะไร นี่ก็จะเป็นพวกของตกแต่งภายในบ้านนะ นี่เราจะซื้อทิชชู่ไว้ ตกแต่งในบ้านทิชชู่ต้องใช้ไงทิชชู่แล้วมันอยู่ไหนอะทิชชู่อะ อ๋อนี่ครับข้อเสียมันบั๊กตรงนี้เลย บั๊กง่ายที่เกม ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเกมนะ นี่เสกแล้วกดแล้วเสกไอ้ของมันไม่มาไอ้มาละ ชูที่ชูมาแล้ว20 บาทโอ้มันใหญ่เท่านั้นเลยนะ โคตรใหญ่อะ จะเอาถังขยะเอาไว้ในนี้ใช่ไหมเนี่ย บาทเรียว ที่ปล่องไฟ10 บาทโอ้มีโคตรใหญ่ หน้าที่พอ เจ้าวางได้ปะวางได้ปะ นี่แหละนี่คือที่วางของผมอุ้ยแป๊บนึง ผมจำได้นี่หว่าตอนที่ผมเลื่อนไปเจอนั้นน่ะที่มันเป็นที่ต้องใช้เพชร15 เพชรอะอยู่ไหนแล้วจะวางไว้ตรงนี้ ก็หายากใช่ไหม จริงหายาก วางไว้เลย นี่วางไว้ตรงนี้เลย5 เพชรเองเป็นไรเลยถูก เจอเราก็ไม่ซื้อแล้วไม่เก็บไว้ก่อนเยอะเกินแล้ว นี่ไงบ้านผมเริ่มมีชีวิตชีวาแล้ว ราคาที่ผมจะบอกการแกล้งนะนี่แล้วเรากดตัว E ใช่ไหมนี่แล้วเรากดตัว E ตรงเนี้ยแล้วก็จะเปลี่ยนช่องก็เป็นช่องเนี้ย <laughs> หลอกเพื่อนว่าทีวีพังเลย <laughs> นี่นะบอกเลยว่าแบบนี้เป็นแบบตำนานจริงๆแล้ว โอเคนะสำหรับวัน นี้ก็จะพอไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่า เขาเตือนมาแล้วว่าไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนแบนในเซิร์ฟนี้ไง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่เล่นแบบนี้ผมติดแบบนี้มากเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะวันนี้ บ๊ายบายครับ